นี่นะครับเดี๋ยวเราสิใส่หวายครับสิปรุงนะครับอันนี้ ใส่หวายลงไป บวบ บวบลงไปครับ สวัสดีครับผมแอ๊ดอาหารครับ มื้อนี้แกงหวายครับ ตากล้องมาซูมนะครับนี่ผมมันร่วนไก่ไว้แล้วครับ นี่ครับผมร่วนไก่ไว้แล้ว ร่วนไก่ไก่สุกแหน่จักหน่อยนะครับวันนี้นี่ครับวัตถุดิบเรา บักบวบครับบักบวบ หวาย แล้วก็ เห็ดฟางครับผักอีตูข้าวเบื่อปลาร้าน้ำยานาง ผู้ใดลอยน้ำปลาไปวะ เอาน้ำปลามาคืนกูเด้อ เออ นะครับเดี๋ยวไก่พอดีไก่เฮาสุกแหน่จักหน่อยแล้วเฮาสิใส่น้ำยานาง ลงไปนะครับบัดนี้ แล้วจั่งสิมา ปรุงอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ ปาดก่อน แกะยาก เออ คลอโรฟิลครับคลอโรฟิล คนอีสานสุขภาพดีกินคลอโรฟิลนะครับ จักหน่อยเราจั่งสิมาปรุงให้มันฟดจักหน่อยก่อนนะครับ ไก่มันสุกจักหน่อยครับเดี๋ยวจั่งสิมา ใส่เครื่องอีก นะครับ โอเคครับผม นะครับเดี๋ยวเอาปลาแดกใส่ครับ โอ้เดี๋ยวน้ำในนี่ใส่ก่อน อืม ปลาแดก ปลาแดกตอนเครื่องครับมันแซ่บ นะครับ ปลาแดกตอนเครื่องแซ่บเด้อครับ เพราะว่ากิน มาหลายปีแล้ว โลละสองร้อย สามร้อย เพิ่มความนัว น่าจะนัวลึกแล้ว โอเคครับ แล้วก็เราก็สิ ใส่หวาย ข้าวเบื่อ ครับข้าวเบื่อ พี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อล้างจักหน่อย เกลือหวาย เห็ด โอ้เดี๋ยวหวายใส่อีกจั่งใส่ครับเพราะว่า ลวกมาแล้วเดี๋ยวใส่อันนี้ซะก่อน ต้มซะก่อน เห็ดฟางแล้วครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเห็ดสุกจักหน่อยเราจั่งสิมาใส่หวายอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราสิใส่หวายครับสิปรุงนะครับบัดนี้ ใส่หวายลงไป บวบ บวบลงไปครับ เดี๋ยวผมสิปรุง แนวนัว ทั้งใส่ใจทั้งใส่ผงชูรสครับมันจั่งได้แซ่บ น้ำปลาจักหน่อย ครับ นี่ครับเดี๋ยวถ้ามันสุกจักหน่อย เดี๋ยวผมใส่ผัก โอ้ถ่านบ่อยากแรง ใส่ผักลงไปครับ ดูครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่ามันสุกเราสิตักขึ้นให้เบิ่งเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวรอ รอตักใส่ถ้วยครับบัดนี้นี่ครับ แกงหวายใส่ไก่ สูตรผมเองมั่วๆ โอเคครับ นะครับสุกแล้วครับผม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับบัดนี้ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ มาดูกัน แกงหวาย วิญญาณหวายครับซื้อมาสองมัดหนึ่ง ครับ นะครับผม คะแนน แกงหวายสูตรแอดอาหารครับผม เดี๋ยวจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะซูมซูมนะครับตากล้อง โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม